ดูข่าวลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ข่าวด่วนประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้สตางค์จะพาทุกคนนะครับมาเปิดตารางแจกเงินเกษตรกรทั่วประเทศไทยนะครับว่าเงินจะเข้าบัญชีธกสของพี่น้องเกษตรกรวันไหนบ้างนะครับ อันนี้เป็นตารางในการโอนเงินนะครับของโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกห้า หกหก นะครับ ซึ่งจะเริ่มโอนเงินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ เฉพาะคนที่มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนประจำงวดที่หนึ่งถึงงวดที่หกนั่นเองครับ สำหรับพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน คนที่จะได้รับเงินเข้าบัญชีนะครับ จะอยู่ในบริเวณภาคเหนือ ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แม่ฮ่องสอน ลำพูน พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก อุตรดิตถ์ และอุทัยธานีครับ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ก็จะโอนเงินให้กับภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ ภาคเหนือได้แก่จังหวัดลำปาง น่าน และแพร่ ภาคอีสานได้แก่อุดรธานี ร้อยเอ็ด มหาสารคาม และอุบลราชธานี ส่วนวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ จะโอนเงินให้กับพี่น้องภาคอีสานนะครับ หนึ่งภาคเลย ได้แก่ขอนแก่น สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ นครราชสีมา ยโสธร ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ก็จะโอนให้ต่อสำหรับพี่น้องภาคอีสานนะครับ ได้แก่จังหวัดบึงกาฬ หนองบัวลำพู หนองคาย มุกดาหาร สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ ศรีสะเกษนะครับ และวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ก็จะโอนให้แทบทุกภาคเลยนะครับ ได้แก่ภาคอีสานก็คือเลย อำนาจเจริญ ภาคกลางมีจังหวัด อยุธยา นนทบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท ปทุมธานี สระบุรี ลพบุรี ภาคตะวันออกได้แก่ชลบุรี ฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี สระแก้ว สมุทรปราการ ตราด ส่วนภาคตะวันตกนะครับ ได้แก่ราชบุรี นครปฐม กาญจนบุรี สุพรรณบุรี เพชรบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และประจวบคีรีขันธ์ สุดท้ายภาคใต้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนวันเดียวกันนั้น ก็จะโอนให้จังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี กระบี่ พังงา ภูเก็ต นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ นี่คือการโอนเงินทั้งหมด สี่ วันรวดนะครับ ให้กับพี่น้องตามภาคต่างๆ ใครอยู่จังหวัดไหนก็ลองดูว่าเงินจะเข้าวันไหนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปก็จะเริ่มโอนเงินให้กับพี่น้อง เป็นเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำปี หกห้า และ หกหก นั่นเองนะครับ พี่น้องอยู่จังหวัดไหนกันบ้าง สตังค์อยากรู้เนาะ จะได้ทำความรู้จักกัน คอมเมนต์มาใต้ล่างนะครับ อยู่จังหวัดไหนคุณก็รู้แล้วล่ะว่าเงินจะเข้าบัญชีธกสวันไหนก็อย่าลืมไปเช็คกันได้นะครับ หากคุณอยากติดตามข่าวการเงินและสิทธิต่างๆของพี่น้องเกษตรกร อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube และพิเศษสำหรับคนที่กดกระดิ่งนะครับ คุณจะได้รับข่าวโดยตรงก่อนใคร กดกระดิ่งก่อนรู้ข่าวก่อนมีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินและสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก่อนอย่าลืมกดกระดิ่งจากช่องสตางค์มีเดียนะครับไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับเวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งครับและเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วยอย่าลืมโทรมานะครับ